เรามาผัดถั่วลันเตากัน
ถั่วลันเตาในท้องตลาดครับมันจะมีถั่วลันเตาหวานกับถั่วลันเตาแบบนี้นะครับถั่วลันเตาหวานก็เป็นแบบนี้นะครับ การตัดนะครับเราจะตัดทั้งหัวทั้งท้ายแล้วก็ลอกเส้นออกด้วยนะครับตัดแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับลอกเส้นออกแล้วตรงท้ายเราก็ลอกเส้นออกอีกฝั่งหนึ่ง ใช้เวลาทำนานเหมือนกันนะอันนี้ประมาณ17นาทีนะครับอันนี้ก็คือเส้นมันนะครับ และตอนนี้ข้าวผมก็ยังไม่สุกนะครับผมก็จะเอาอันนี้แช่ตู้เย็นไว้ก่อนนะครับอันนี้ผมล้างแล้วนะครับก็คือล้างด้วยน้ำส้มสายชูแล้วก็ล้างหลังจากที่แช่น้ำส้มสายชูแล้วอีก2รอบนะครับ เราจะไปแช่ตู้เย็นไว้ให้เขากรอบด้วยนะครับแล้วก็ข้าวผมยังไม่สุกเราได้ปรุงเสร็จใหม่ๆแล้วก็ทานเลยพวกผักเนี่ยนะครับเราทานร้อนๆเนี่ยมันจะเพิ่มรสชาตินะครับ
เรามาเริ่มกันเลยนะครับ น้ำมันน้อยนะครับสายสุขภาพนะครับหลังจากน้ำมันร้อนแล้วเราก็ใส่กระเทียมซึ่งเราบุบไว้นะครับอันนี้นะครับผมบุบพอแตกนะครับไฟเบาๆนะครับใส่ถั่วลันเตาไปเลยน้ำมันหอย2ช้อนโต๊ะนะครับ ซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนโต๊ะน้ำปลาครึ่งช้อนโต๊ะนะครับอันนี้นะครับผมใส่รวมกันไปเลย หลังจากนั้นใส่น้ำตาล1ช้อนชานะครับแล้วก็พริกป่นแล้วก็ผงชูรสนะครับ ตอนนี้ก็เร่งไฟให้ร้อนสุดๆเลยนะครับแล้วก็ผัดไปประมาณ 2-3 นาทีนะครับแล้วแต่นะครับใครชอบนุ่มหรือชอบกรอบอย่างผมว่าชอบกรอบก็ประมาณ 2-3 นาทีนะครับผัดไปนะครับ หรืออาจจะเติมน้ำนิดหน่อยนะครับผมเติมน้ำด้วยนะครับ อันนี้นะครับผัดลันเตามีประโยชน์นะครับมีโปรตีนด้วยนะครับอันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับทานกับข้าวร้อนๆอร่อยนักแล คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับขอบคุณครับฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ